สวัสดีครับทุกคน มารดน้ำมะนาวกัน ทูลเกล้านะ นี่เป็นน้ำปลาหมักนะ เราผลิตเองนะ เป็นสูตรของท่านอาจารย์ธงชนะพรหมินะ เราต้องให้เครดิตท่านนะ เพราะท่านเป็นผู้เผยแพร่สูตรนี้ อันนี้ผสมแบบเจือจางแล้วนะ ใส่ไปเลย ผมก็ดูดินก่อนนะว่ามันแห้งไหม ต้องให้ทำแบบนี้ต้องให้ ที่เห็นต้นไม้กิ่งไม้อย่างนี้ ทำอะไรรู้ไหมเพื่อนๆ ลองทายดูซิว่าเอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวจะเฉลยตอนท้ายนะ ว่าไว้ทำอะไร ราดเลย น่าจะสัก2กระป๋องนะ มองเห็นไหมครับ ทานข้าวเย็นกันหรือยัง มื้อเย็นไม่ต้องทานเยอะนะครับ นิดหน่อยก็พอ เพราะว่ามื้อเย็นไม่ได้ใช้พลังงานอะไร ทานมากก็จะอ้วนสะสม ถ้าไม่ทานเลยก็จะหิวนะ คนที่ทานอยู่ประจำแต่ไม่ต้องทานเยอะนะ เดี๋ยวเอาสักทีดีกว่า ผสมเหมือนเดิม1ถ้วย ออกดอกตลอดเลยครับ ติดบ้างร่วงบ้าง แต่เราก็พยายามดูแลเขาอย่างดีนะ วันก่อนก็ให้ปุ๋ยหมักพืชสดไปนะ นี่ราดด้วยน้ำปลาหมักนะเพื่อนๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ตอนนี้มะนาวแพงมากเลย ลูกละ7 บาท 8 บาท ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม เราไม่จำเป็นต้องเก่งเหมือนคนอื่นเขานะ เราแค่พอรู้บ้างแล้วเราก็มาเผยแพร่ให้กับคนที่ไม่รู้เนาะ ดูแลกันสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคน อ้อลืมบอกไป นี่ไว้กันไก่ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไก่จะลงมาคุ้ย เข้าใจนะ คิดถึงทุกคนนะครับ สวัสดีครับ